ฝนนี่เราจะเฮ็ดหยังเกาะครับท่าน
อ่า ว่าอยาก อ่า คันมันได้จังหวะอะนะ
ครับ
เปิด
น้ำที่สามพันโบกนี่น้ำลดแล้วแม่นบ่เที่ยวได้นะ อาจจะเป็นเปิดฤดูการท่องเที่ยวโพไซให้มันเชื่อมเบิดซุหม้องเชิญผู้ว่ามามาเป็นประธานเปิดนะก็จัดนี่ให้พี่น้องมาตุ้มโฮมกันแล้วก็นี่ล่ะเอาตรงถนนคนเดินนี่ล่ะมันก็เสริมกันไปเรื่อยนะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
มันก็สิ
แม่น แม่น
จังสื่อมวลชนจังหวัดก็สิมาจังซี้นะผู้ว่าเพิ่นมาเห็นเราอยากให้เพิ่นซอยหยังหรือจั่งใดนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาอาจจะเชิญเอ่อท่องเที่ยวมานำจั่งซี้นะ
อืม
การท่องเที่ยวและกีฬาหรือไอ้ท่องเที่ยวต่างๆมา
ครับ ครับ
สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจั่งซี้นะมาเขาก็สิช่วยเรากระจายไปอีก
กรม กรมวัฒนกรมวัฒนธรรมเนาะ
อืม
เนี่ย
ดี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 
เออวัฒนธรรมได้ในงาน
ได้ได้ครับได้
เรื่อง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 อันหนึ่งคือเรื่องเรื่องสำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรม ตัวนี้เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องไปติดต่อเพิ่นให้เพิ่นมาเบิ่งเบิ่งแล้วว่าเราเฮ็ดได้แล้วเพิ่นก็สิมีตั้งงบประมาณมาช่วยเราอยู่
ถ้า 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 ถ้า
อ๋อ
ถ้า
อย่างอย่างอย่างเขมราฐเพิ่นก็ได้อยู่
ถ้าคือนายว่านี่ต้องหาของดีของโพธิ์ไทรไว้เดะที่มันเป็นว่าเป็นอัตลักษณ์ของโพธิ์ไทรเอง
ตอน ตอนนี้เริ่มเก็บได้แล้วครับ
ครับมีหยังแหน่ต้องเอามาโชว์แหน่
เออ สุดยอดมีหยังแหน่ตอนนี้มีหยังเอา
โอ้ หลายอยู่เดะครับ
บอกให้ท่านสาธารณสุขฟังแหน่จะได้ชื่นใจ
อ่าซัน
ก่อนก่อนเขาสิเปิดถนนคนเดินเขมราฐนี่เขาทีมงานเขาไปเบิ่งงานเชียงคานอยู่สามสี่เทื่อพู้นเดะ
ซันสุก ครับ
อืม
ก่อนเขาสิเฮ็ดถนนคนเดินเขมราฐได้เพราะว่าเขมราฐมันมีจุด มีเอ็ดมีมอตโตเนาะอัตลักษณ์คือเป็นอาคารหลังเก่าถนนเส้นนั้นมันมันโชว์ได้
อืม
แล้วก็ไอ้เขาก็มาทดลองเฮ็ดอยู่หลายเทื่อแต่
อืม
พอสิประสบสำเร็จถนนคนเดินน่ะ
เคยเขมราฐกันบ่น่ะ
ครับผม
นะ
<laughs>
อันนี้อันนี้คนเขมราฐบ่ยังตอดคนเขมราฐอันนี้เคยเขมราฐ
ผมคนเขมราฐ <chuckles>
มันต้องหาที่แนวมันเป็นอัตลักษณ์ของเจ้าของแล้วก็เฮ็ดบ่คือหมู่แหน่นิดหนึ่งซี้นะ
อืม
ต้องคิดแบบเฮ็ดจั่งใดล่ะเขาสิมาเฮ็ดเฮ็ดแบบบ่คือหมู่ซี้นะครับ
อืม
หมู่ก็เฮ็ดแนวนั้นเราก็ต้องหาแนวที่มันบ่คือหมู่มาเฮ็ด
แต่แต่
แม่นมันบ่มีก็ต้องหา
มาสร้างขึ้น
สร้างหาเบิ่งซะก่อน
แต่ที่ผมเห็นคิดเรื่องมวยขึ้นมาผมว่าเริ่มมีเอกลักษณ์แต่เฮ็ดจั่งใดสิตัดมันทุกอาทิตย์ก็ยังได้เลยเอ้ยเดือนละเทื่อก็ได้
ผมอั่นผมเห็นอั่นตำบลพังเคียนเฮ็ดอันนั้นนะครับท่านนายกไอ้นี่ล่ะมันผ่านมาแล้วเนาะช่วงเดือนเมษาเขาเฮ็ดประมาณวันที่สิบน่ะเขาเฮ็ดไอ้กิจกรรมกับผู้สูงอายุหยังนี่ล่ะแต่เขามีรถแห่เป็นคุ้มเป็นคุ้มนะเขาแต่งรถแล้วก็มีผู้ฟ้อนหน้ารถไปซี้นะแล้วก็ผมไปเห็นก็ครึกครื้นดีเป็นอันนี้ดีอยู่เดะ
อืม
หมายความว่าให้คุ้มนั่นแต่งรถแล้วก็มีการประกวดการแต่งรถโน่นอันนี้ซี้นะครับ
เหมือน เหมือน เหมือนป๋าสองค้อนนี่บ่ครับ เป็นคุ้มเป็น
แม่น
เออคือกันคือกัน
คุ้มจัดป๋า
ครับแต่ว่าตรงนี้เป็นการตกแต่งรถแล้วก็มี
ผู้เฒ่า
การผู้เฒ่าการแสดงด้านหน้ารถคล้ายๆแห่บุญแห่บุญบั้งไฟจั่งซี้นะ
เอ ในนามที่เป็นเจ้าบ้านคิดจั่งใดจั่ง
มีสภากาแฟ
จั่งเฮ็ดสภากาแฟ
ตัวนี้
ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอ
ตัวนี้ ก็ สภากาแฟเช้าเนี่ยในอำเภอกำลังพูด
แสดงความยินดีกับสมาชิกเฮาทุกคน ผมก็จากที่เป็นข้าราชการ เกษียณมาแล้ว
อ่า เอ่อถ้าวันศุกร์นี้ไม่ว่างศุกร์นี้ไม่ว่างก็วันศุกร์หน้าก็ได้ครับ
แล้วก็ผ่านประสบการณ์มาจากทางหลายภาคเช่นภาคใต้จังสี่เห็นเข้าเจ้ากินกาแฟกันเข้าเจ้าปรึกษาหารือกัน
โอเคโอเค ครับครับ
ผมอยู่สตูลสี่ปีอยู่เพื่อมานั่ง
ครับ
ได้ไอเดียหม่องนั้นมาว่าเออบ้านเฮานี่
อ๋อ
ของจุดแข็งของคนอีสานมันก็มีหลายแต่ขณะเดียวกันจุดแข็งหม่องนี้ที่ภาคใต้เขามีเฮาน่าจะเอามาคุยกัน
อาจารย์โมพลโทรมา อยากมาดูงาน ถนนคนเดิน เห็นเห็นทางเฟซ
มาพบปะกัน
มาโลด
ได้ปรึกษาหารือกัน
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
ผมก็เลยคุยกับท่านนายกจังหวัดเท่านี้ล่ะ
เห็นเห็นโอกาสตีปีบเลยนะ
ว่าเอาอย่างนี้นายก ผมคิดอย่างที่ท่านนายกก็ว่าดีว่าท่านนั่นแหละก็เลยเกิดนี่ขึ้นมาก็ยินดีครับยินดีมื้อนี้
อาจารย์พอดีเราเรามาซื้อข้าวผมประจำ
ก็ด้วยความปิติใจอย่างยิ่งก็แม่บ้าน
ปีละปีละตัน
เกษียณมาแล้วทั้งคู่
โอ้
ครับ
เอาเขาหอมมะลิแดง
ก็เลย เอ่อเกิดกิจกรรมมื้อนี้ขึ้นมา
ครับ
ด้วยความยินดีนี่ก็สินับเอาความยินดีนี่ฝากฝังไว้ในหัวใจแบบบอกลูกบอกหลานว่าเมืองโพไซครั้งหนึ่งพ่อหรือปู่หรือทวดเนี่ยได้เฮ็ดสิ่งเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์แก่สังคมหลังจากที่เฮาเกษียณมาแล้วนี่แหละครับคือความคิดที่ที่เกิดกิจกรรมมื้อนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
แนวทางการพัฒนาอำเภอของเรานะครับ
สัปดาห์ที่สองนี่ ผมผมว่าหลายเด้คือว่า
มาซอยกันคิดนะครับซอยกันคิดซอยกัน
ผมบ่คิดว่าสิคนสิหลายปานนี้
ขับเคลื่อนนะครับ ให้โพธิ์ไทรเราเกิดความยั่งยืนนะครับเห็นพลังความ ความร่วมมือในมื้อนี้นะครับแค่วงน้อยๆนะครับผมคิดว่าโพธิ์ไทรเฮาเนี่ย มีโอกาสที่จะก้าวไปได้
ผมบอกกับผม
อย่างอย่างงามนะครับ
มีชาวบ้านแล้ว
ยังถนนคนเดินที่ฟังนี่ประทับใจนะครับ
ผมเป็นผู้สนับสนุนเลยชาวบ้านเขามาช่วยมันยังได้เยอะ
เอาว่าจะเป็นมีการจัดมวยนะครับถึงเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับมีประกวดห้องเพลงนะครับหรือว่าจะจัดงาน
มันต้องต้อง เดี๋ยวมาดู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 
สามอ่าสามรอบอำเภอโพธิ์ไทรนะครับที่สามสิบหกปีเป็นวาระพิเศษอีหลีนะครับนะที่
ทุกอาทิตย์ครับทุกสัปดาห์
อ่าทุกท่านได้เสนอนะครับในแต่ละตำบลมาเฮ็ด
เออทุกสัปดาห์วันศุกร์ทุกสัปดาห์วันศุกร์
อ่า จุดเช็คอินของเจ้าของนะครับมีอย่างดีๆเอามาโชว์
หน้าอำเภอนู่นแหละครับหน้าตลาดหน้าตลาด
นะครับ อาจจะเฮ็ดเป็นบ้านบ้านเรือนของตำบลนั่นตำบลนี้นะครับมีอย่างดีๆมาโชว์นะครับโอ้อยากอยากเห็นนะครับตื่นเต้นแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวอ่าก็ขอขอบคุณเจ้าภาพสภากาแฟนี่หลายๆขอบคุณท่านนายกนะครับท่านรองท่านเลขานะครับแล้วก็ทุกคนนะครับที่ต้อนรับนะครับ
ครับ เออหน้าตลาดครับ <laughs> มาดูมาดูมาดู
ครับ
อันเป็นเวทีที่ที่ดีนะครับเดี๋ยวเสียต่อไปพอกันอยู่สนักแห้งนะครับทุกวันศุกร์ที่หนึ่งของเดือนเนาะ
ไอ้ก็ ฟุกใส่
ครับ
แม่ฟุกใส่งามนั่นบ่
ฮะ ทุกทุกวันศุกร์แรกของเดือน
มันวนไปหันบ่ซั่นน่ะ
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอปิดสภากาแฟครับ
บ่โอ้
ครับผม
เอาโอเคโอเค
ทรัพยากรธรรมชาติที่ เยี่ยมยอดหม่องหนึ่งผู้
แสแสดงว่าไอ้ท่านเคยเคยขึ้นไปอยู่เนาะครับ
ผมขึ้นไปทั้งทั้งผู้หลังผู้เลย
โอ้นาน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 
ครับ ผมจะได้เอาไม้กวาดที่ผมซื้อเตรียมไปถวายวัดนั่นเอาไปนำหาหกกันผมบ่ทันได้ไปถวาย
ครับ โอ้ พอดี พอดีเลยครับ เอา เอาจังหวะนั้นไป
ครับ
ครับ ขอ ขอชื่อหน่อยครับผม
ครับผมเอ่อยศเดิมนอกพันตำรวจโทวิเชียรเสียงใส
ครับ
อดีตสารวัตรอำนวยการโรงพักปทุมราช
ครับผม
ก่อนเกษียณเนาะ
ครับ
แล้วก็ก็มือนี่ก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ครับ
อ่าได้มาอยู่นี่พักอยู่ภูมิลำเนาเน่าหมองนี้
ครับ
นะครับการยินดี โดยความยินดีในการที่พวกเฮาจะได้เอาความรู้และประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันและมานำกันถักทอเพื่อให้มันเกิดประโยชน์ ในช่วงที่หมู่เฮายังมีโอกาส
ครับ
ครับ
ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับผม